สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะพี่นิก
วันนี้เดี๋ยวพี่พามารีวิวเรือตัวนี้ครับ
เอ่อเรือตัวนี้เป็นรุ่นอะไรยังไงคะพี่
ตัวนี้นะครับจะเป็นเรือที่ชื่อว่า Atomix เจ็ดศูนย์ห้า เอช ที ครับน้อง
เอ่อแล้วเรือตัวเนี้ยเรานำเข้ามายังไงเป็นที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับเรือลำนี้นะครับเป็นแบรนด์ของนิวซีแลนด์ครับและมีขายไปทั่วโลกเลยไม่ว่าจะทางยุโรปอเมริกานิวซีแลนด์หรือแม้กระทั่งเกาหลีและตอนนี้มันก็เข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยของเราแล้วโดยที่ทางเราเป็น dealer แรกที่จะนำเข้าเข้ามา
โอ้สุดยอดเลยค่ะมาถึงแล้วนะคะในประเทศไทยค่ะ โอเคค่ะพี่นิกแล้วตัวเนี้ยสเปคเรือคร่าวๆนี้สามารถจุคนได้เท่าไหร่ขนาดอะไรยังไงคะ
ครับก็สเปคคร่าวๆของเจ้าเจ้าตัว เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเรือไฟเบอร์กลาสความยาวของเรืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ฟุต สามารถทุกคนได้สูงสุดประมาณ แปด คน น้ำหนักเรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมครับ แล้วก็มีถังน้ำมันที่มีความจุอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ลิตรครับ
เครื่องยนต์ลำนี้สามารถใช้กับเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ยังไงได้บ้างคะพี่
ครับเรือลำนี้สามารถเกาะเครื่องได้แต่ สองร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เราติดตั้งไว้ท้ายเรือเนี่ย เราติดตั้งเครื่องอะไรไว้ เดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคตามมาเลยค่ะ
ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าเรือ เจ็ดศูนย์ห้า เนี่ยสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าขึ้นไป อย่าง เรือลำนี้เราก็ติดตั้งเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า สองตัวครับ ดูโอ
สวยงามมากเลยค่ะทีนี้อยากจะขอชมบรรยากาศบนเรือหน่อยค่ะว่ามีห้องอะไรตรงไหนยังไงบ้างสามารถชมได้ไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราตามไปดูข้างบนเรือกันว่าในเรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เราขึ้นมาบนเรือแล้ว ก็จะเห็นอย่างแรกก็คือว่าบริเวณท้ายเรือนะครับ จะเป็นถังที่ขังเหยื่อเป็น ถ้าเป็นนักตกปลาก็จะบอกขังเหยื่อเป็นสามถังครับ เรียงกันตรงนี้ แล้วก็มาดูด้านในก็จะมีเบาะที่นั่งของคนขับของผู้โดยสาร กว้างขวางมาก น้องมูว่าไงคะ
ค่ะใช่เลยค่ะกว้างขวางมากเลยค่ะสะดวกสบายมากเลย ด้านในมีห้องนอนด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ข้างหน้าเรือก็จะเป็นห้องนอน หรือว่า ทางลูกค้าจะจะจะดีไซน์ เบาะข้างล่างให้เป็นห้องน้ำก็ได้ เราสามารถใส่ห้องน้ำได้สั่งใส่โถห้องน้ำได้ค่ะ
โอ้ ค่ะอันนี้เรา modify ได้ตามใจลูกค้าเลยใช่ไหมคะว่าจะเอาแบบไหนบ้าง
ใช่ ใช่ใช่เลยครับ
โอ้สุดยอดไปเลยค่ะแล้วนี่อันอันนี้คืออะไรคะพี่
ที่ปักคันเบ็ด
อ๋อ
ของสายตกปลาเลยค่ะ
อ๋อสำหรับนักตกปลาโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่นั่งกัปตัน อ่าเริ่มจากเบาะที่นั่งก่อนเลยกัน ดูเกรดพรีเมียมมากนะครับก็เบาะของกัปตันเบาะของคนผู้โดยสาร ตรงนี้จะเป็นที่ติดตั้งพวกเกจพวกจอดิสเพลย์ต่างๆกว้างขวางสามารถติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกได้สบายครับพวงมาลัย control ตรงแผง control ต่างๆสามารถติดตั้งได้ได้เยอะมากครับกว้างขวางสวยงามครับ
โอ้ข้างในกว้างขวางเลยนะคะพี่นิก
ใช่ครับน้องกว้างมากนอนได้สบายเลยสองคน
เอออันนี้ห้องอะไรคะพี่นิกนี่โผล่ออกไปข้างนอกได้เลยเนี่ย
อ่าอันนี้นะครับหน้าต่างตรงนี้ที่สามารถเปิดได้เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะสามารถไปทิ้งสมอที่บริเวณหัวเรือได้
ค่ะพี่นิกแล้วแล้วส่วนของตัวเนี้ยค่ะไว้ทำอะไรคะ
อ่าด้านข้างทั้งสองฝั่งนี้จะไว้สำหรับวางคันเบ็ดของลูกค้าที่สายตกปลาเลยครับน้อง
โอ้สะดวกสบาย คือลำนี้เอาใจนักตกปลาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่พวก private พวกที่อยากจะท่องเที่ยวตกปลากับครอบครัวไปกับเพื่อนๆลำนี้ตอบโจทย์
อ๋อ ตอบโจทย์เลยใช่ไหมคะโอ้โหนั่งสบายจริงๆค่ะตกเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่คะราคาสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของตัวนี้
อ่าราคาของเรือลำนี้ถ้าติดตั้งกับเจ้าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า เอ นะครับราคาจะอยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่น และเรามีผ่อนให้กับสำหรับลูกค้าที่ต้องการผ่อนด้วยครับ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่กำลังชมวิดีโออยู่ตอนนี้สนใจเรือลำนี้ทางเรามีส่วนลดหรือโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้ไหมคะ
อ่าแน่นอนครับถ้าลูกค้าที่ตามมาจากวิดีโอคลิปนี้เราจะมีส่วนลดพิเศษแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหลังไมค์ดีกว่าครับเรื่องส่วนลด
โอ้แสดงต้อง special มากๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้าสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เราสามารถติดต่อทางช่องทางไหนบ้างคะ
เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับลูกค้าสามารถติดตามติดต่อได้ทุกทางเลยครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย